เออ
นี่ของแท้
ว้าว ตัวนี้เนาะ ตัวอะไรเนาะ ตัวอะไรเนาะ
ตัวอะไรเอ่ยครับพี่น้องครับ
เตรียม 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 เตรียม
บ่มีหยังเลย ทางนี้มา
บ่มีอีกแล้ว ได้บ่หน่อไม้น่ะ
ได้
เออ โอ้ น้ำแตกปาบแล้ว
โอ้ ของแท้แท้ว่ะ
แท้แท้แท้ว่ะ ส่วนของผู้กัน
กันพลาด
กันพลาด
ยังหายากอยู่
ยังหายาก ปูนา
เหลืองอุ้ยหุย
มาแล้วครับพี่น้องครับ
ปูนา
เปิดถุงแม่ลิโอ
โอ้
เปิดถุงครับ เปิดถุง ของแท้
วางไว้
โทฟี่ครับ โทฟี่
โอ้ ของเจ๊กับบุรุษแล้วนะ
กระดูกกลาง
กลางเลย
โอ้ รุ่นออกหู
รุ่นออกหูครับ
หูปึ้งครับ หู
ยก ปึ้ง ยกขึ้น ยกร้อยขึ้น เออ
ครับ ของแท้
ของแท้ครับ ของแท้ครับ ของแท้
เต็มคาราเบล
เต็มคาราเบล
ใส่
เหลียวมังกรน้ำนะ เหลียวมังกรน้ำ
สุดยอดครับ สุดยอด
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเนาะ เอ้ย คัก
ตำป่นนะ
แจ๋ว
เอา อันนี้ยังน่ะ ฮะ แม่นนี่น่ะเนาะ
แม่นว่า แม่นครับ หวานเจี๊ยบ มือปัด เอามือปัด
บ่มีเลย
โอ้ หาฮังไปปิ้งเฮา หลายฮังอยู่
เกาะบ่ย่างคักเลย อู้ ซ้ำเบิดเฮ้
นี่ เดี๋ยวเอาหุย คันมันเก็บเอาหน่วยที่มันใกล้เน่าเนี่ยมากวน ได้การเลย ม่วงป่าครับ บักม่วงป่า เต็มกะต่า เรียบร้อยดีครับ ไปป่าครับมื้อนี้ ไปป่า
ใหญ่เบิ่งนะ หางใหญ่ๆ มันต้องจังซี่จังซี่
อันนี้ก็มีปลา อันนี้ก็กล้วยป่าครับ หน่อไม้ป่า
เอียนปลาครับ ออก
เอียนป่าครับ เอียนป่า
ออกแล้ว ออกแล้ว อ๋อ ตัวนี้นะ
กบก็มี
ห่วย เคยเห็นบ่ แทงเอียนเหยียบเอาคือเงี้ย อัดเปียวคือเงี้ย
ทีมงาน ส.จินเจียง รายงานตัว
นี่โดนแหลมพอยังชิ้นด้วยเนี่ย นี่นี่
แหลม
โอ้ แหลมหางเว้ย ได้ตัวแหลมไหมอะ
แหลมไม่
ขนาด
หนึ่งตัวเดียว
เว้ย
แจ๋ว